ขณะนี้ก็ได้เวลาเดินทางอีกวันนะครับ วันแรกๆสามเณรเรา บางรูปท้อแท้ในการเดินทางนะครับเหนื่อยล้าแล้วก็เท้า มีอาการบวมนะครับน้ำลงเท้า สามเณรทุกรูปรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ของเรานะครับ มีกำลังใจในการเดินทาง แล้วก็ได้หยุดพัก ตามรายทาง มีญาติโยมให้การอุปถากอุปถัมภ์เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คืออำเภอบ้านกรวดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งไม่รู้ว่าจะพักตรงไหนนะครับ ก็คือ ค่ำที่ไหนนอนที่นั่นนะครับ พักตามรายทาง โปรดศรัทธาญาติโยมไปด้วย
คณะธุดงค์ เดินทางออกจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ มาตามถนน 2328 ลัดเลาะมาตามเส้นทางหมู่บ้าน ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา มุ่งหน้าเข้าอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ และได้พักค้างคืนที่วัดไกลสอนพัฒนา ซึ่งหลวงพ่อได้แวะมาเยี่ยม และให้ธรรมะแก่บรรดาลูกศิษย์ จากนั้นจึงออกเดินทางต่อ โดยใช้เส้นทางเดิม มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ แต่ก่อนจะถึงบ้านกรวด คืนนี้ คณะต้องพักค้างแรม ณ วัดประสานใจ ซึ่งอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ก่อน
พร้อมแล้ว
พระอาจารย์มหาวิรศักดิ์ นำพาพระเณรสวดทำวัดเย็น และสวดบทชัยปกรณ์ เพื่อสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อน
ชัยธัมโมจาสังโฆจาทัสสปาโลจาชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสทิภวันตุ
และวันนี้ ก็มีชาวบ้านมาร่วมนั่งฟังด้วย
เชนะโหนตุโนชัยมังคลังชโยภิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปราชโยหุงโคสยุงโคทิมันเดปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโน
ท้องฟ้าวันนี้มืดครึ้ม หลังจากฝนโปรยปลายมาตอนเช้าตรู่ และเพิ่มความเย็นให้กับการออกรับบิณฑบาตของพระเณร เสียงร้องหมอรำ และเสียงแคน เพิ่มบรรยากาศความเป็นอีสานได้เป็นอย่างดี
เมื่อบัดนี้ในวาระดีๆสีไม่มีปอฉลาดบ่มีหยัง มีแต่สอหอสอที่ส่งแฟนดอกทั้งบ้าน ที่ข้อบนบันเอิญหลวงพ่อพอดินทองดอกได้เหลืองสู่เมืองป่าสมเด็จองค์ของข้าขอได้จากอาชา ให้คุณซื้อดอกเลือเสียงอยู่บ้านหานขามดอกฟ้าร้อน ขออย่ามีเรื่องฮ้อนสีไม่สีมาหาเด้อพี่น้อง
ชาวบ้านดูดีใจที่ได้กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล หลังจากใส่บาตรพระเณรหมู่ใหญ่ หนูน้อยคอยแอบดูเณรอยู่ข้างเสา
วันนี้การเดินธุดงค์ ของพระเณรก็เข้าสู่วันที่ 12 ของการเดินทาง ก็คงจะได้เห็นพระเณรที่มีความพร้อมมากขึ้น ด้วยทางกายแล้วก็ใจ ด้วยกิริยาจิตใจอาการนี้เรียกว่า มีความพร้อม ในการเดินทาง แต่ละรูปก็มีความตั้งใจมั่น ในการเดินไปตามเส้นทางที่ได้กำหนดเอาไว้ เหมือนทุกวัน แล้วก็มุ่งไปข้างหน้า อย่างที่ไม่รู้ว่าเบื้องหน้านั้นจะ เป็นอย่างไรก็อาศัยไปตาม เหตุ อาศัยไปตามเหตุการณ์แต่ละวันว่าถึงหมู่บ้านใดวัดใด วัดไหนก็จะขอพักอาศัยแล้วก็บิณฑบาตในหมู่บ้านนั้น ถ้าจะไม่พูดถึงการเดินทางเดินธุดงค์ของพระเณร เลยแล้วก็จะเห็นเพียงแต่ว่าเห็นภาพที่พระเณร ได้เดินไป ตามหมู่บ้านบิณฑบาตบ้างเดิน แบกกดสะพายบาตร ในแต่ละวัน นะถ้าไม่พูดถึงว่าการเดินครั้งนี้ จะได้อะไรในการเดินธุดงค์ จุดมุ่งหมายก็แน่นอนละดังที่บอกที่ประกาศว่า เป็นการปฏิบัติธรรมเดินธุดงค์เพื่อฉลองพุทธชยันตี แต่ผู้ปฏิบัติ ผู้เดินทางนี้ จะได้เพียงแค่การเดินนั้นหรือ ถ้าได้เพียงแค่การก้าวเดินก็ไม่แตกต่างอะไรกับการเดินอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่การเดินของพระภิกษุสามเณรนั้น ต้องบอกว่าไม่ใช่เดินเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว แต่หากฝึกในการเดินมาร่วม 7-8 ปี เดินทั้งภายนอกแล้วก็เดินทั้งภายใน ภายนอกร่างกายเดินก้าวเดิน ขวาย่างซ้ายย่าง นั่นคือการเดิน ในภายนอกเป็นกิริยา ส่วนภายในนั้น เรียกว่าจิตใจก็ต้องเดินอย่าง มีความรู้มีสติรู้ไปกับการเดินของพระเณรเพราะฉะนั้นพระเณรของโรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัยเนี่ย เรียนทั้งด้านสามัญ คือความรู้วิชาการทางฝ่ายโลกบ้านเมือง แล้วก็เรียน ในหลักธรรมคำสอน ทางศาสนา เรียกว่าเรียนตามธรรมตามวินัย เป็นหลักสูตรไตรสิกขา ของโรงเรียนที่จะต้องเรียนปฏิบัติกันตั้งแต่ตื่นขึ้น จนถึงเวลาหลับ มีการฝึกฝนอบรมทุกวัน ให้เคยชินเป็นอุปนิสัย นักเรียนคือสามเณรพระเณรนี่ทุกรูป เรียกว่าฝึกฝนกันมาศึกษาเล่าเรียนในบทสูตรหลักสูตรไตรสิกขานี้เป็นเวลาอย่างน้อยเลยก็1ปีขึ้นไป ถึง6ปี7ปีถ้าเป็นพระก็ร่วม10ปี นี่คือการเดินทั้งภายนอกเดินทั้งภายในเพราะฉะนั้นในการก้าวเดินไปของพระภิกษุสามเณรในแต่ละวันเนี่ยทุกย่างก้าว ด้วยความเคยชินในการเพียรเรียนรู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม โดยการมีสติมีสัมปชัญญะในการก้าวเดินจะเดินจะแลจะเหลียวจะเหยียดจะคู้จะก้มจะเงยก็ต้องพิจารณาสติสัมปชัญญะ อยู่ในตนเองว่าขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่ขณะนี้กำลังเดินอยู่ก็ให้รู้ว่าเดินขณะนี้กำลังยืนก็ให้รู้ว่ายืนขณะนี้กำลังนั่งก็ให้รู้ว่านั่งขณะนี้กำลังขบฉันก็ให้รู้ว่าขบฉันคือ ในขณะขณะว่าทำอะไรก็ให้รู้ โดยการรู้ตามความเป็นจริงคือสติสัมปชัญญะเพื่อจะได้พิจารณากายคตาสติคือพิจารณาร่างกายสังขารว่าไม่เที่ยง เมื่อพิจารณาถึงความไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยงก็จะเกิดสภาวะคุณธรรมแห่งความเบื่อหน่าย ในสังขารเบื่อหน่ายในชีวิตเบื่อหน่ายนี่ไม่ใช่ว่าเบื่อหน่ายอยากจะฆ่าตัวตายแต่หากเบื่อหน่ายเพื่อให้เกิดปัญญาในการรับรู้ตามความเป็นจริงที่จะไม่ทุกข์กับกองสังขารนั่นเองนี่คือ หลักธรรมการปฏิบัติธรรมเพื่อมุ่งสู่ คำสอนของพระพุทธเจ้า
สกาเลนะ ทางพุทธเลนะ ทางธัมมังอภิปูชยามาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่ศาลาวัดประสานใจ ญาติโยมนำอาหารมาถวายแด่คณะธุดงค์ และท่านเจ้าอาวาสวัดประสานใจ ก็ได้กล่าวต้อนรับคณะธุดงค์ด้วย
นะวันนี้พวกเราอาจจะแปลกใจว่าทำไมจึงมีพระเยอะ สาเหตุที่มีพระ เยอะแยะมากมายวันนี้ก็เนื่องจากว่าท่านพระอาจารย์ดำรงธรรม โน่นเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษ พระอาจารย์ดำรงธรรมอัตตทีโปและคณะ ได้ พาพระพาเณรเดินทางเพื่อที่จะ ได้จาริก แสวงหาความสงบของจิตของใจนะก็เลย ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนแวะพักบ้านเรา นะก็ต้องขอถือโอกาส ต้อนรับท่านพระอาจารย์ ดำรงธรรมและคณะตลอดทั้งสามเณร
นี้เราเดินทางมาตั้งแต่ 9:30 นนะครับออกเดินทาง ความรู้สึกของสามเณรตอนนี้ ยังไม่รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับก็ใกล้จะ เที่ยงแล้ว จิตใจสามเณรทุกรูปนะครับรวมทั้งพระ สู้นะครับไม่มีมันเหนื่อย ส่วนร่างกายก็ ถือว่าสภาพปรับคงที่นะครับ ไม่ เหน็ดเหนื่อยไม่มีอาการ ปวดแข้งปวดขาเหมือนวันแรกๆนะครับ เพราะว่าร่างกาย ซ้อมมาแล้ว12วันนะครับ จากการสังเกตนะครับสามเณรทุกรูปนะครับ วันแรกๆนี่รู้สึกว่า ตื่นเต้น แต่มาพอเจอการเดินทาง ก็มีเหนื่อยมีท้อแท้นะครับเพราะว่าสัมภาระที่ แบกขนกันมานี่ความหนักพอสมควร นะครับ แล้วก็มาวันหลังๆนะครับปรับสภาพได้ ร่างกายมีความอดทนแข็งแรงขึ้นนะครับ เดินทางก็ เป็นระยะทางไกลๆได้โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ รู้จักมีวิธีป้องกันนะครับกลางคืนก็ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ มีแบ่งกลุ่มให้ดูแล เพื่อนสามเณรนะครับเจ็บป่วยก็ แค่อาการไข้หวัดเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอาการหนักนะครับ เรื่องเท้าบวมก็มีวิธีการแก้ไขนะครับการเดินทาง มีการรักษาพยาบาลด้วยกัน ทุกรูปนะครับร่างกายแข็งแรงดีทุกรูปครับ
ก็มีเหนื่อยบ้างนิดหน่อยตามปกติของสังขาร เวลาเราเดินทางไกลก็มีเหนื่อยบ้างตามปกตินะ แต่ก็ วันหนึ่งก็เดินประมาณ20 กิโลได้ ก็มีพักเป็นช่วงๆพักให้ทั้งเณรพักด้วยเณรน้อยตัวเล็กๆเขาเหนื่อย เขาก็อาจจะใหม่ ร่างกายยังไม่ทน ก็คงต้องมีการพักกันบ้าง
ขณะนี้ คณะพระภิกษุสามเณร เดินทางจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นั้นเดินทางธุดงค์ กรรมฐานจาริก จาก วัดป่าสวนสงฆ์ดำรงพุทธธรรมเพื่อที่จะเดินทางไป ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดสระบุรีวัด mahabodhidhamma ขณะนี้เป็นช่วงเวลาพัก หลังจากที่พัก จากหมู่บ้านที่เดินผ่านมาก็ใช้เวลาประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงนะตอนนี้ก็ได้เวลา
กินแต่ผลไม้เลย ผมได้มีโอกาสที่มาร่วมเดินธุดงค์ปักกลดฉลองพุทธชยันตี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ 2,600 ปี ตอนที่ผมเดินมา ผมรู้สึกจะถอย ผมคิดว่ามันใกล้จะถึงแล้ว ผมจะสู้ต่อไปจนถึงเป้าหมาย
ผมชื่อสามเณรวงศธร อุทยาภิรมย์ครับ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์นะครับ ได้เดินออกธุดงค์มาตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมครับ วันแรกรู้สึกเหนื่อยมากครับ ของหนักทั้งบาตรทั้งกลด เดินมาก็รู้สึกดีครับ ได้รู้วิถีชีวิตของชาวแต่ละจังหวัดแต่ละที่ ก็รู้สึกดีครับ ผมจะสู้ต่อไปจนถึงจังหวัดสระบุรีครับ
ผมเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 5 มกราครับ พ.ศ. 2555 ครับ ผมจะเดินทางไปสระบุรีเพื่อฉลองวันตรัสรู้ครบ 2,600 ปีของพระพุทธเจ้าครับ
ผมสามเณรกิติศักดิ์สุขบัน เป็นสามเณรศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้ออกเดินธุดงค์มาวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2555 วันแรกวันที่เดินออกมา รู้สึกตื่นเต้น วันนั้นเป็นวันแรกของชีวิตกับการเดินธุดงค์ พอเดินมาวันแรกก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ หลังๆมารู้สึกว่าของหนัก เจ็บเท้า เท้าบวมขึ้นครับ พอมาเรื่อยๆ ร่างกายก็เริ่มปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เราแบก มาก็ไม่หนักครับ ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ แต่ร้อนครับบางวัน ถึงแดดไม่มีก็ร้อนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ พรุ่งนี้ไม่รู้จะไปถึงไหนครับ แต่เราจะไปฉลองพุทธชยันตี วันแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้ว 2,600 ปี แล้วก็ฉลองสมโภชพระพุทธรูป 12 องค์ที่หล่อมาครับ จะสู้ต่อไปครับ จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งเอาไว้ครับ
การเดินทางของพระภิกษุสามเณรเนี่ยต้องบอกว่าเดินทางในไตรภพไม่เคยจบทุกล่ำไป เดินทางในแดนใดไม่สุขใจเหมือนในแดนธรรม
แม้ว่าคณะธุดงค์คณะนี้ จะประกอบไปด้วยพระผู้แก่พรรษา จนถึงสามเณรที่อ่อนวัยมากก็ตาม แต่ความต่างนั้น ไม่ได้ทำให้ความมุ่งมั่นและศรัทธาของพวกเขานั้นต่างไป มีเพียงจุดหมายเดียวของการเดินธุดงค์เพื่อปฏิบัติบูชาเท่านั้น เป็นแรงผลักดันให้ทุกรูป มุ่งหน้าไปอย่างไม่คิดย้อนกลับ
ขอขอบคุณเจ้าวาดวัดป่าประสานใจ ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่พักแก่คณะธุดงค์ และขออนุโมทนาบุญแก่ชาวบ้านหมู่บ้านประดู่ ที่นำอาหารมาถวายแด่พระภิกษุสามเณร เพื่อเป็นแรงให้สืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสร้างอาคารเรียน โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย ซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอน ผ่านทางบัญชีธนาคาร หรือที่สำนักงานมูลนิธิมหาโพธิธรรม วัดป่าดำรงพุทธธรรม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สืบสานงานพระพุทธศาสนา โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย สถานศึกษาพระภิกษุสามเณร วัดป่าดำรงพุทธธรรม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สนับสนุนการศึกษาพระภิกษุสามเณร ซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการศึกษา สร้างอาคารเรียน โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย ร่วมบุญผ่านบัญชี ชื่อ โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 351-0-86240-6 ติดต่อสอบถามได้ที่ 087 061 5402 083 100 3224 หรือที่ www.mahabodhidhamma.com สุโข ปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้